หลังจากที่ทางด้าน AION ประเทศไทยนะครับได้มีการเปิดตัว AION UT ไปแล้วในงานมอเตอร์โชว์นะฮะที่เพิ่งจบไปนี้เอง ด้วยราคาที่เห็นแล้วเป็นขวัญใจมหาชนเลยจริงๆ เรียกได้ว่ายอดขายนั้นแซง BYD Dolphin ไปเลย แน่นอนครับในตลาด segment นี้เนี่ยก็มีอีกหนึ่งค่ายที่ทำท่าจดๆจ้องๆจะมาเหมือนกัน นั่นก็คือ WULING Cloud EV แต่ถ้าเกิดเรามาเทียบมิติตัวรถแล้วนะครับ เทียบกับ BYD Dolphin เนี่ยจะพบว่าเจ้า Cloud EV คันนี้ยาวกว่า Dolphin 5 มิลลิเมตรกว้างกว่า Dolphin 80 มิลลิเมตรสูงกว่า Dolphin 55 มิลลิเมตรแต่ถ้าเกิดเอาไปเปรียบเทียบกับ AION UT ก็จะพบว่าความยาวของ Cloud EV คันนี้ยาวกว่า UT 25 มิลลิเมตรมีความกว้างเท่ากับ AION UT ส่วนความสูงนั้นสูงกว่า UT 77 มิลลิเมตรส่วนระยะฐานล้อนะครับแน่นอนฮะ AION UT นั้นมีระยะฐานล้อที่ยาวกว่าทั้ง Dolphin แล้วก็ Cloud EV คันนี้อยู่ที่ 50 มิลลิเมตร ฟังดูแบบนี้ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับ เกี่ยวกับมิติตัวรถของไอ้เจ้า WULING Cloud EV คันนี้ ขณะที่เจ้า WULING Cloud EV คันนี้ครับในประเทศจีนเองเนี่ยจะมีอยู่ 2 ระยะทางให้เลือกด้วยกันนะฮะได้แก่ 360 กิโลเมตร แล้วก็ 460 กิโลเมตร ชุดแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นลิเธียมไอรอนฟอสเฟตขนาด 37.9 กิโลวัตต์อาวแล้วก็ 50.6 กิโลวัตต์อาวซึ่งในประเทศจีนเองเนี่ยเขาจะเรียกรถคันนี้ว่า BAOJUN Cloud นั่นเองนะครับ แต่แน่นอนฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันมีการเปิดตัวที่ประเทศอินโดนีเซียไปแล้วนะครับ ซึ่งระยะทางวิ่งได้เนี่ยของไอ้เจ้า WULING Cloud EV คันนี้ในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยจะอยู่ที่ 460 กิโลเมตร แล้วก็ 505 กิโลเมตร ซึ่งเราดูอย่างนี้ครับจะเห็นว่าเวอร์ชันเนี่ยในประเทศจีนเนี่ย BAOJUN Cloud คันนี้เนี่ยวิ่งได้น้อยกว่าเวอร์ชันในส่งออกตลาดต่างประเทศอย่างอินโดนีเซีย เพราะว่าในอินโดนีเซียเนี่ยเริ่มต้นก็วิ่งได้ 460 กิโลเมตรแล้ว ไปจนถึง 505 กิโลเมตร แต่ถ้าเกิดเอามาขายในประเทศไทยเราเองจริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นเวอร์ชันอินโดนีเซียนะฮะที่เริ่มต้นวิ่งได้ 460 แล้วก็ไปถึง 505 กิโลเมตร และความสามารถในการชาร์จแบบ fast charge นะครับของไอ้เจ้า BAOJUN Cloud ในเวอร์ชันจีนเนี่ยจะสามารถชาร์จจาก 30% ถึง 80% ได้ภายในเวลา 30 นาที การออกแบบของตัวรถนะครับก็ตามชื่อเลยนะฮะ Cloud EV นั่นเองก็หมายถึงก้อนเมฆอะไรประมาณนี้นะครับก็ดูมีความเรียบอยู่เหมือนกันนะในตัว ส่วนมือจับประตูนะครับจะเป็นแบบแนบสนิทไปกับตัวรถเลย ขณะที่ล้อเนี่ยก็เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับขนาด 18 นิ้ว มาดูภายในกันบ้างนะครับในเวอร์ชั่นจีนนะฮะภายในเนี่ยจะเป็น2สีด้วยกันนะครับแผงหน้าปัดเนี่ยจะเป็นจอ LCD นั่นเองนะฮะแล้วก็มีขนาด 8.8 นิ้ว จอควบคุมตรงกลางเนี่ยก็เป็นจอแบบลอยตัวนะครับขนาด 15.6 นิ้ว นอกจากนี้นี่ยังมีการติดตั้งระบบ LingOS 2.0 ด้วยนะครับ ซึ่งก็มีการจดจำเสียงการโต้ตอบได้รีโมทคอนโทรลผ่านแอป ระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบปรับได้ด้วย แล้วก็มีระบบเสียง 6 ลำโพง นอกจากนี้ก็ยังมีการตกแต่งนะครับเป็นแบบระดับ High End นะฮะ และก็ยังพกพานะครับที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ส่วนประตูท้ายเนี่ยก็เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ นอกจากนี้ภายในห้องโดยสารนะก็ยังมีไฟโดยรอบ 256 สีด้วยกัน น่าจะเป็นไฟ Ambient Light ต่างๆนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของ WULING Cloud EV คันนี้นะครับ นั่นก็คือภายในห้องโดยสารนั่นเอง โดยเฉพาะเบาะนั่งนะเขาเปรียบเป็นเหมือนแบบโซฟาบนก้อนเมฆเลยนะ นอกจากนี้เนี่ยเบาะด้านหลังนะครับสามารถปรับมุมได้ถึง 135 องศาเลยทีเดียวนะ ซึ่งแน่นอนแหละมันสามารถเปลี่ยนเป็นเตียงนอนก็ได้นะครับ ขนาดที่พื้นที่เก็บของสัมภาระท้ายรถนะครับมีขนาดอยู่ที่ 382 ลิตร แต่เมื่อคุณนั้นพับเบาะให้มันลงไปนะครับ มันจะมีพื้นที่อยู่ถึง 1,707 ลิตร และนี่ก็คือสเปคคร่าวๆนะครับของเจ้า WULING Cloud EV คันนี้ หรือในชื่อภาษาจีนเขาจะเรียกว่า BAOJUN Cloud นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะ มันจะมาทำตลาดในประเทศไทยหรือไม่ต้องรอติดตามดู แต่มันมีความเป็นไปได้มากๆเลยที่จะมาทำตลาด แล้วมันจะขอส่วนแบ่งทางการตลาดจาก Dolphin หรือแม้แต่ AION UT ที่กำลังร้อนแรงอยู่ณตอนนี้ได้หรือไม่ แต่ถ้าเกิดดูมิติตัวรถแล้วนะครับ แน่นอนฮะมันมีความได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งกับไอ้เจ้า 2 คันนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละความสะดวกสบายของภายในรถเนี่ยก็เหมือนกับมีการการันตีมาแล้วนะว่าเป็นโซฟาบนเมฆเคลื่อนที่นั่นเอง ส่วนระยะทางที่วิ่งได้นั้นถ้าเกิดเอาเวอร์ชั่นจีนมาเนี่ยอย่าเอามาเลยต้องเอาเป็นเวอร์ชั่นอินโดนีเซียนะ ซึ่งแน่นอนแหละเริ่มต้นการวิ่งได้ระยะทาง 460 กิโลเมตรกับ 505 กิโลเมตร อันนี้ต้องเอามาขายในประเทศไทยถ้าเกิดอยากจะทำตลาดจริง ๆ และในเรื่องของราคานั้นต้องราคาได้ด้วยครับ อย่าง AION UT เนี่ยเปิดตัวราคามาในงานมอเตอร์โชว์ถือว่าได้มากๆเลยนะฮะราคาแบบนั้น ซึ่งณตอนนี้เนี่ยคนเขาก็ดูราคาเป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนประกอบสำคัญอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะตอนนี้นะ โอเค อย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับช่องนาซีวิงฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ